อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับนูจิดาภาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มาต่อเนื่องกับคลิปของเมื่อวานเนี่ยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนูพูดถึงในเรื่องของการดูแลผิวดื่มอะไรกินอะไรนะคะ ในตอน <laughs> ลิ้นพัน ดื่มอะไรกินอะไรในตอนเช้าไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาช่วงค่ำก่อนนอนกันบ้างนะคะ นูเชื่อว่าน้ำที่นูจะพูดถึงเนี่ย พอทุกคนเห็นก็แบบเฮ้ย นี่มันเป็นเรื่องเบสิกธรรมดา แต่ว่านูเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะลืมและถ้าย้อนนึกกลับไป เอ้ย เรากินน้ำชนิดนี้แบบน้อยมาก บางวันแทบจะไม่กินเลย หรือบางคนไม่เคยกินเลย เพราะไม่ชอบเลยเลือกไปทานอาหารเสริมแทน ทั้งๆที่ บางที อาหารเนี้ยเราสามารถทำเองได้ทุกคน ไปดูกันเลยค่ะว่าแก้วนี้ดื่มแล้วผิวใสของคืนนี้นั้นมีอะไรนะคะ
ท่าแรนี่เลยค่ะสำหรับแก้วนี้ดื่มแล้วผิวใสรับรองว่าผิวใสจริงๆทุกคนมีสองอย่างง่ายๆค่ะมีมะเขือเทศแล้วก็ส้มนะคะซึ่งส้มเนี่ยก็ไม่ได้กำหนดอีกว่าเออจะต้องทุกวันเนาะเพราะว่าส้มมันเป็นตามฤดูกาลถ้าไม่มีส้มใช้มะเขือเทศใช้แครอทได้หมดแต่ว่าช่วงกลางคืนจะดื่มมะเขือเทศแบบยืนๆเลยค่ะคือตลอดเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากปั่นแบบนี้นะใช้ดอยคำค่ะแต่ว่าดอยคำเขาจะเป็นแบบต้มจะได้ไลโคปีนเยอะเนาะแบบนี้หนูจะทำแบบสดนะคะไลโคปีนน้อยหน่อยแต่ว่าเราทำแบบสดเอาที่เราสบายใจแบบทำเองสามารถปรุงรสได้อะไรได้แต่ว่าถ้าแบบกล่องก็ถ้าคนไม่ชอบรสชาติก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ เราจะทำสกัดเย็นเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าถ้าทุกคนไม่อยากแบบมีไม่ได้มีเครื่องสกัดเย็นเนาะทุกคนก็สามารถไปปั่นได้เพราะส่วนผสมแบบเนี้ยมันปั่นได้นะคะแต่ว่าปั่นเนี่ยบางทีมันจะมีกากมีใยอะไรเงี้ยมันจะกินยากนิดนึงนะ โอเคนะคะก่อนที่จะไปเริ่มปั่นนะต้องหั่นก่อนค่ะเดี๋ยวมันจะเข้าเครื่องไม่ได้ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเดี๋ยวโนจะทานกับวิตามินตัวหนึ่งนะคะทุกคนมันจะเสริมให้แบบมีการดูดซึมดีผิวดีขึ้นมีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเรานะคะ แล้วก็อันนี้จะคั้นจะบีบเลยก็ได้นะคะแต่ว่านูเอาสะดวกง่ายๆก็คือใส่ไปในเครื่อง แล้วเดี๋ยวจะมีปรุงรสอีกนิดหน่อยนะคะไปทำกันค่ะ ก็ได้แล้วค่ะน้ำปั่นก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าน้ำมะเขือเทศที่เราทำกับน้ำมะเขือเทศที่เราซื้อสีมันค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ เวลาเราซื้อแบบกล่องอะมะเขือเทศก็จะมีการต้มก่อน แต่ว่าของเราสีมันก็จะจืดๆตามธรรมชาติของเขานะคะ และหนูก็จะปรุงรสเพิ่มเหมือนเดิมค่ะหนูจะใส่มะนาวค่ะ มะนาวลงไปเนาะ เพิ่มรสชาติให้มันเข้มข้นขึ้น ถ้าไม่ใส่มะนาวบางทีรสชาติมันจะมีความแบบเอือนๆดื่มยากทุกคน และก็เกลือเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้แล้วทุกคน สีมันซีดมากทุกคนดูดิ เนี่ย ซีดมากนะคะ ดื่มแก้วนี้ดื่มทุกวันเลยนะคะ เราทำดื่มติดต่อกันแล้วทุกคนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวนะคะ ว่าผิวดีขึ้น และก่อนที่หนูจะดื่มนะคะ หนูก็จะกินคู่กับวิตามินซีค่ะ วิตามินซีตัวนี้นะคะ หนูกินเนสซีนะคะ หนึ่งพัน มิลลิกรัม กินคู่กับวิตามินซี ดื่มเสร็จ กินอันนี้เสร็จ ก็นอนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ดื่มน้ำแล้วนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าดื่มน้ำด้วยเนี่ย มันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะทำให้ตื่นมาฉี่บ่อย ฉะนั้นหนูก็จะเลือกดื่มน้ำตั้งแต่ตอนกลางวันนะ แล้วก็มาดื่มพวกเนี้ยตอนก่อนนอน แล้วก็ดื่มแค่นี้ มันจะต้องแบบหลับสนิท ไม่ต้องรู้สึกมาฉี่อย่างเงี้ย แค่นี้เอง นี่คือน้ำที่ใช้ดื่มในตอนกลางคืนค่ะ ดื่มได้เลย
สำหรับสายที่ไม่ชอบมะเขือเทศนะคะ ก็ลองไปหาเครื่องดื่มอย่างอื่นที่มันสามารถทดแทนมะเขือเทศได้นะคะ หรือว่าพวกอาหารเสริมนะคะ ที่มีสารสกัดมะเขือเทศนะคะ ลองไปหาดื่มกันดูนะคะ แต่สำหรับคนที่ดื่มมะเขือเทศได้นะคะ ก็
ลองเอามะเขือเทศสดๆมาทำแบบนี้ดูเนาะ มันจะหนึ่งประหยัดแล้ว สองก็คือได้สุขภาพนะคะทุกคน วันนี้เราจะดื่มแบบสดเหมือนที่หนูทำก็ได้ หรือว่าอีกวันหนึ่งเราจะต้มเพื่อต้องการไลโคปีนเยอะๆก็ได้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ดื่มแก้วนี้ผิวใสก็ลองทำตามกันดูได้นะคะ วันนี้หนูไปก่อนแล้วนะคะ แล้วหนูจะมาทำคลิปให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้บ๊ายบาย อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ